สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภัทราพรพรหมกุล หรือชื่อเล่นชื่อครูก้อยนะคะ วันนี้คุณครูก้อยจะมาสอนทักษะทางด้านสติปัญญา หรือทักษะทางด้านวิชาการ โดยคุณครูจะใช้สื่อที่ชื่อว่าเล็กใหญ่ใหญ่เล็ก เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูอันนี้นะคะ วิธีการสอนของคุณครูนะคะ คุณครูจะใช้รูปแบบนี้ปริ้นใส่กระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ปริ้นรูป2ขนาด ก็คือขนาดเล็ก และก็ขนาดใหญ่ วันนี้คุณครูจะให้ดูรูปสามเหลี่ยมนะคะ อย่างเช่น อันไหนรูปใหญ่คะ นักเรียนลองชี้ให้คุณครูดูสิคะ นักเรียนชี้ถูก สมมุติว่าถ้านักเรียนชี้ผิด อันนี้เราก็จะบอกนักเรียนให้รู้จักว่า อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก ค่อยๆสอนไปทีละขั้นตอนนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ รูปวงกลมนะคะ โดยถามเหมือนเดิม อันไหนใหญ่ อันไหนเล็ก ไหนลองชี้ให้คุณครูดูสิคะ เราจะใช้หลายรูปก็ได้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ขนาดของรูป จากรูปทรงวัตถุต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูมีรูปสี่เหลี่ยมมาให้เรียนรู้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะ ที่คุณครูนำมาก็จะเป็นบล็อกไม้ อันนี้ไว้สำหรับให้นักเรียนได้เห็นถึงความแตกต่างของขนาดวัตถุได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่เราจะนำมาวางไว้ตรงหน้านักเรียน เมื่อเรานำบล็อกไม้มาวางไว้ตรงหน้านักเรียนแล้วนะคะ เราก็จะถามนักเรียนว่า อันไหนใหญ่ อันไหนเล็ก ไหนลองชี้ให้คุณครูดูสิคะ เมื่อนักเรียนตอบ เราสามารถที่จะสลับตำแหน่งของบล็อกไม้ได้อย่างนี้นะคะ อันไหนใหญ่ อันไหนเล็ก สลับแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันไหนใหญ่ อันไหนเล็ก รูปต่อไป รูปสามเหลี่ยม วางไว้เหมือนเดิม จะวางตำแหน่งไหนก็ได้ แล้วถามนักเรียนว่า อันไหนใหญ่ อันไหนเล็ก ไหนลองชี้ให้คุณครูดูสิคะ จากนั้นเราสามารถสลับตำแหน่งกันได้ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ การสลับวัตถุหรือก้อนไม้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้คุณครูทราบว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ได้ทราบขนาดของวัตถุได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนักเรียนก็สามารถตอบได้อย่างถูกต้อง ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก้อยก็ขอจบวิธีการนำเสนอสื่อและวิธีการใช้สื่อที่ชื่อว่าเล็กใหญ่ใหญ่เล็กไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ